ขณะนี้มีการลำเลียงรถถัง จำนวนหลายคัน นะครับไม่รู้เขาจะเอาไปไหนนะครับ โอ้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ โอ้น่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะมันเป็นรถถังอะไรเนี่ย รถถังยานเกราะ โอ้คันใหญ่มากเลยคันที่สองแล้วนะครับเนี่ยอันนี้คันที่สาม โอ้โห มันตื่นเต้นมากเลยครับเพิ่งเคยเห็นนะครับ รถถัง รถถังใหญ่ อันนี้คันที่สี่นะครับดูล้อมันนะล้อตะขาบนะครับ ไว้ใกล้นี่โอ้โห อันนี้คันที่ห้าครับเอาไปไหนกันเนี่ย โอ้โหรถถังนะครับ โอ้โห อันนี้คันที่หก โอ้ครับรถ อุ้ยรถถังครับ อันนี้คันที่เจ็ดนะครับคลุมผ้าไว้อย่างดีเลยนะครับ ดูครับ โอ้ คันที่เจ็ด คันหน้าถ้าหน้ามีอีกคันนี้แปด เก้าโอ้น่าจะเป็นสิบสิบเลยนะครับ เนี่ยรถถังนะครับ ผมเพิ่งเห็นนะครับ ไม่ใช่รถถังดิ เออรถถังใช่ใช่รถถังครับ มันมีปลายปืนด้วยมีปืนใหญ่ด้วยนะครับ King of the Battle ราชาแห่งสนามรบ พวกปืนใหญ่พวกรถถังนี่มัน เรียกว่าราชาแห่งสนามรบเลยนะครับ ถ้าเป็นนักฟุตบอลก็คือกองหลังนะครับ กองหนุนนะ เตรียมส่งยิงไกลอย่างเดียวครับพวกนี้ฮะ นี่ครับโอ้มีปลายปืนด้วยครับ สุดยอดเลย เคยเห็นครั้งแรกครับผมตื่นเต้นมากเลยครับโอ้โหทุกคนครับ ดูครับทุกคน มัน อันนี้คันที่เก้านะครับเมื่อกี้นี่คันที่สิบอยู่ข้างหน้าครับ ยังไม่หมดนะครับทุกคนครับ โอ้โห เขาจะเอาไปไหนวะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ดูครับคลุมผ้าอย่างดีเลยฮะ จะคลุมไว้แค่ไหนผมก็รู้ว่าเป็นรถถังนะครับคงไม่ใช่พระพุทธรูปแน่นอนครับ เพราะผมเห็นล้อมันเลยครับ โอ้โห อันนี้สิบนะครับเมื่อกี้คันที่สิบ ผมถ่ายช้าไป นิดนึงเนี่ย ข้างหน้ามีอีกครับ ทุกคน ข้างหน้าในคลุมผ้าไว้เป็นคันที่สิบเอ็ดนะครับดูฮะ เขาจะขนไปไหนเนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ย โอ้โห ผมไม่ขอบอกแล้วกันนะครับว่าถนนเส้นไหนนะครับ ท่านที่ เคยขับผ่านทางนี้น่าจะชำนาญถนนเส้นนี้น่าจะรู้ดีว่ามัน คือถนน ตรงไหนของประเทศไทยนะครับ คลิปนี้ผมถ่าย วันที่สิบ สี่นะครับ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ อันนี้ก็รถถังเหรอ โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะมันใหญ่กว่ารถผมสองเท่าเลยอ่ะ อุ้ย ตื่นเต้นอ่ะมันขนไปไหนวะเนี่ย อุ้ยค่าน้ำมันในการขนส่งนี้ คงถูกแน่นอนเลยอันนั้นคันที่สิบเอ็ดนะครับนี่สิบสองมีอีกครับ ทุกคน อุ้ยเป็นโหลเลยอะ ตอนแรกนึกว่าจะมีแค่คันสองคันนะครับนี่มันเยอะมากเลยนะ ผมตื่นเต้นมากเลยอะผมเคยเคยครั้งแรกอะ โอ้โหดูสิ ดูน้ำเสียงผมสิทุกคน โอ้โหนี่คลุมผ้าไว้อย่างดีเลยฮะ ดูครับ ดูครับรถถังนะครับเนี่ยดูล้อมันครับโอ้ยโอ้ยดูปลายปืนมันน่ากลัวมากเลย คันที่สิบสองครับเมื่อกี้ครับ หมดหรือยังฮะ อุ้ย หมดแล้วหมดแล้วนะครับน่าจะไม่หมดน่าจะหมดแล้วนะครับสิบสองคันพอดีครับ โอ้โหผมนับได้สิบสองคันนะครับอืม มันใหญ่มากเลยฮะ ไม่น่าล่ะ ระเบิดนี้ยิงไม่เข้าเลยครับมันเหล็กมันแข็งแกร่งมากนะครับล้อมันเนี่ยโอ้ย ใหญ่กว่ารถแบ็คโฮอีกครับ ก็เอามาให้ท่านได้ดูกันนะครับผม ตื่นเต้นนะครับผมเพิ่งเคยเห็นผมเลยถ่ายไม่ดูนะฮะ อย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะครับ โอ้ผมไม่มีเจตนาอย่างอื่นนะครับผมอยากแค่ถ่ายมาให้ดูเฉยนะครับ ว่ามันคือรถถังจริงๆนะครับผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ ตื่นเต้นมากครับทุกคนครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ